สัญญาณเตือนถึงความไม่พร้อมของตัวรถมักจะเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่สัมผัสได้แต่อาจจะละเลยในการใส่ใจแก้ไขเท่าที่ควรหรืออาจจะผลัดผ่อนด้วยเหตุผลนานาประการซึ่งทำให้ต้องประสบเหตุให้ทุกข์ใจมากขึ้นเมื่อรถชำรุดทรุดโทรมมากขึ้นจนไม่อาจแก้ไขหรือต้องเสียค่าซ่อมแซมที่สูงขึ้น หรืออาจรุนแรงกว่านั้นคือเกิดอุบัติเหตุจากการละเลยสัญญาณเตือนดังกล่าว ผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยจึงควรใส่ใจกับความผิดปกติของรถยนต์อย่างสม่ำเสมอเพื่อจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีจะได้ไม่เข้าตำราว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย สัญญาณเตือนที่ต้องพึงสังเกตก็อย่างเช่นเรื่องยางต้องหมั่นสำรวจความสึกหรอเกียร์ต้องคล่องตัวในการขยับพวงมาลัยต้องไม่สั่นหลวมหรือว่าฝืดเกินไปเครื่องยนต์ต้องไม่ร้อนหรือเย็นผิดปกติและเบรกต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ดีตลอดเวลา หากพบความผิดปกติในอุปกรณ์ส่วนควบของรถรีบแก้ไขก่อนใช้งานนะคะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ